กินไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาค่ะพี่น้องคะ วันนี้พามากินแจ่วฮ้อนค่ะพี่น้องคะ จิ้มจุ่มอีสานบ้านเฮามาค่ะพี่น้องคะ วิธีทำง่ายๆ สะดวกสบายรวดเร็วทันใจมากพ่อพี่น้อง วันนี้พามาปรุงรสกันเลยนะคะ มาค่ะ มันก็สิใส่เป็นน้ำซุปแจ่วฮ้อนสำเร็จของแก้วใจนะคะ พี่น้องคะ สูตรสำเร็จต้นตำรับสูตรอีสานแท้ๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ พกพาสะดวกค่ะพี่น้อง พกไปไสมาไสได้อย่างสบายเลย เครื่องครบมีทุกอย่างเลยพี่น้อง ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด เฮาบ่ต้องซื้อเลย เพราะเครื่องเขาเจ้าตำมาเป็นเครื่องแท้ๆ เลยนะคะ บ่แม่นผง บ่แม่นอิหยังมันเด้อพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่ กาก เห็นกาก เห็นอิหยังพร้อมเรียบร้อย ดีอ่ะพี่น้อง กลิ่นก็หอมๆ กินได้ฟีลแฮงพี่น้อง ผู้ใดสิถึงเทศกาลปีใหม่ต้อนรับลมหนาวซื้อไปไว้ถ้ากิน แจ่วฮ้อนกินกับเนื้อขาลายพี่น้อง ขาลาย 1 กิโลมันซื้อมานะคะ แล้วก็ตับสดๆ เลย ซื้อจากเขียงเนื้อคือบ้านเฮาพี่น้อง ซื้อจากเขียงเลยมานะคะพี่น้องคะ อันเนี้ยพี่น้องพกพาสะดวกสบายแฮงพี่น้อง ซื้อมาจักสองสามแพ็คพี่น้อง ถือไปเที่ยวพี่น้อง ไปขึ้นเขาลงห้วย ไปทะเล ไปเที่ยวทะเลพี่น้อง ไปเที่ยวนำภูเขากางเต็นท์นอนนะผู้เจ้าค่ะ เหมาะแฮง ถือไปแบบมันสิ ถือไปบัดนี้พกแต่เนื้อไปค่ะผู้เจ้าค่ะ พกแต่เนื้อกับผักไป เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ หม้อเดือดๆ เทโจกลงเลยค่ะพี่น้อง ใครสนใจอยากกินคือเจ้าเอื้อยว่าซั่น นี่พี่น้อง พี่น้องเนี่ย กินกับครอบครัวพี่น้อง ซื้อไปกินกับครอบครัวนี่ ยามปีใหม่ ยามเทศกาลต่างๆ พี่น้องซื้อไปนี่ ใกล้ฮอดปีใหม่ซื้อไปตุนเลยค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้เขาเจ้ามีโปรโมชั่น ซื้อช่วงนี้ไปตุนไว้นะคะ มีโปรโมชั่นในเพจ หรือว่าสิปักหมุดเพจเพิ่นไว้ให้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ เราไปสั่งซื้อมาไว้ค่ะ เพิ่นก็สั่งมา 1 โหลนะคะพี่น้องคะ 12 ชุดเพิ่นซื้อมาค่ะ สั่งมา 12 ชุด เบิ่งหม้อเดือดๆ บัดนี้พี่น้อง มันสิกินแบบว่าเอาอันเนื้อจุเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิบ่เฮ็ดให้มันสุกแฮงไปหยังคือลิ้นพันกัน ราคามีโปรโมชั่นนะคะ ช่วงนี้ไปซื้อเลย มีทั้งแจกทั้งแถมนะคะ ในเพจเพิ่น มันเข้าไปส่องเบิ่งนะคะ สิจุ่มแบบนี้เด้อพี่น้อง เนี่ย กินแบบจั่งซี้ อ้าว ลืมเฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่ง อุ้ย พลาดไปได้จั่งใด นี่พี่น้อง น้ำจิ้มเป็นแบบจั่งซี้ มื้อนี้เพิ่นเอาสูตรขมมานะคะ สูตรขมมา กรรไกรตัด กรรไกรคือบ่เข้าแท้แมว เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง ได้กินบ่ พูดกลับไปกลับมาขอประทานอภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นหิวแฮง แล้วก็กลิ่นอันนี้ก็หอมยั่วยวนแฮงพี่น้องค่ะ เบิ่งแจ่วข้นๆ แบบนี้นะคะ เราผสมน้ำลงไปนะคะ หนึ่งซองผสมน้ำประมาณ 7 ช้อนโต๊ะ แต่ว่ากะเอาพี่น้อง ตวงเอา มันสิใส่เป็นทัพพีเลยค่ะ เนี่ย น้ำฮ้อนก็บ่ต้องไปหาใส่ค่ะผู้เจ้าค่ะ เอาน้ำซุปเรานี่แหละ มันจะได้นัว แล้วก็หอมเพิ่มขึ้นไปนะคะ นี่ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะนี่ ใส่ลงไปค่ะ ผู้ใดอยากได้ข้นๆ ใส่ไปจัก 3-4 บ่วงนะคะ น้ำฮ้อน แต่ว่าคันผู้ใดอยากได้แบบเติงเลิงจั่งซี้ก็ใส่ไปจัก 2 ทัพพี 7 ช้อนนะคะพี่น้อง กำลังพอดี แล้วก็คนๆๆ บ่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดอยากปรุงเพิ่มก็ปรุงได้นะคะ บ่ห้าม แต่ว่าสำหรับเวิร์นแซ่บแล้ว แล้วก็สิใส่หอมเปลงไปค่ะ ที่ซอยไว้ เวิร์นปรุงเพิ่มแค่นี้ค่ะ แต่หอมเป ป๊าดพี่น้อง ได้ฟีลแฮง แซ่บมากค่ะคุณเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตมาลึบบึบบับ ซดน้ำฮ้อนๆ หม้อเดือดๆ พี่น้อง แซ่บแฮง เบาไฟก่อน ลืมใส่ฮากอันนี้พี่น้อง ราก บ่แม่นฮาก ราก รากขึ้นฉ่าย เบิ่งเส้น เส้นสุกเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้องต้องกินแบบนี้ กินแจ่วฮ้อน เอาลงไปจุ่มแบบนี้ กินเลยค่ะ กินเลย มา มาค่ะพี่น้องค่ะ กินนำกัน บ่ต้องสุกหลายพี่น้อง เอาพอมันเหิมๆ นี่ล่ะ น้ำจิ้มเลิศคักพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ตักออกมาไว้ก่อนค่ะ มันฮ้อน สิจุเนื้อกินก่อน เสียงบ้านเทิงๆ นะคะพี่น้องค่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เฮียนมันถืกเขามาด่าสามรอบไปพี่น้อง <laughs> เสียงดังว่าซั่น ตับสดๆ ป๊าด น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเลิศแฮง ปีใหม่อย่าพลาดพี่น้อง ปีใหม่นี่เพิ่นจัดประจำค่ะ แจ่วฮ้อน เนื้อขาลายอันนี้เลย พี่น้องแซ่บแฮงหอม เส้นกับเนื้อ โอ้ พี่น้องเลิศ จัดจ้านถึงใจ ตะกี้พี่น้องยามมื้อสิกินแต่ละเทื่อ ยากหาเครื่องค่ะ ซั่วสิมีใบบักกูด บ่มีตะไคร้ มีตะไคร้บ่มีข่าว่าซั่น ซั่วสิได้กิน ได้อันนี้มา โอ้ กินดูเป็นตาหน่ายบัดทีนี้ เนื้อขาลาย กินเส้น มันกินฮ้อนๆ บ่ค่อยเก่ง หนึ่ง สอง สาม จุ่ม ส่ำนี้พี่น้องกำลังแซ่บ บ่ได้เฮ็ดอีหยัง เอ้ย เบาไฟ หม้อเดือดโพด พี่น้อง ตับ ฉลองหม้อใหม่พอดีพี่น้องมื้อนี้ โอ้ พี่น้องแซ่บคัก โอ้ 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 พี่น้องเอ้ย แซ่บ บ่จักแนวสิเว้าเลย ยามไปเที่ยวพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวอันกางเต็นท์นอนนำกัน นำหมู่หลายๆ คนแหมพี่น้อง พากันตั้งไฟขึ้น โอ้ ล้อมวงดีดกีตาร์กัน เบาๆ เลยพี่น้อง หนาวๆ สดฮ้อนๆ มื้อนี้ค่ะ มื้อเจ้าค่ะ ไอ้แมวลาวบ่กินเนื้อนะคะ ครอบครัวไอ้แมวบ่กินเนื้อ คนจีนกินเนื้อได้เหรอว่าซั่น เพิ่นบ่กินค่ะ มันกินได้อยู่ เพราะมันก็กินประจำเนาะ น้องทำมาสวัสดีครับ ดูครับ นั่งลงกับมามี่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย คือไหว้สวยเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาม่าหน่อยค่ะแก เป็นแต่แม่ดีใจ โอ้ย พี่น้อง คันไอ้แมวกินเนื้อนี่คือสิคัก ถ้าหม้อเดือดอีก รอบนี้ก็สิเอาเนื้อใส่ค่ะ จุ่มพร้อมกินพร้อม โอ้ สีแดงๆ แหน่จักหน่อย ว้าย ฮ้อน จุ่มขึ้น หม้อเดือดๆ จุ่มเลยค่ะ เห็นปะ พี่น้อง พี่น้องมาเฮียน เพิ่นสิไปแล้ว ค่ะพี่น้องคะ ปีใหม่เฮานี่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมแจ่วฮ้อน น้ำซุปแจ่วฮ้อนสูตรสำเร็จต้นตำรับอีสานแท้ๆ นะคะพี่น้องคะ น้ำแจ่วฮ้อนปรุงสำเร็จแก้วใจค่ะพี่น้อง แซ่บ มีน้ำจิ้มให้พร้อมนะคะ อันนี้ใส่ได้หม้อใหญ่ๆ แบบนี้ครับพี่น้อง น้ำ 6 ลิตรนะ เพิ่นใส่น้ำ 6 ลิตรนี่นัวกำลังแซ่บพอดี ผู้ใดสิใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่ขนาดปริมาณนะคะ ผู้ใดสนใจสั่งซื้อ อยากกินคือเจ้าฮ้ายว่าซั่น ซื้อได้อยู่ไส ลิ้นคือพันกัน <laughs> ซื้อได้อยู่ไสว่าซั่น เดี๋ยวว่าสิปักหมุดใต้คอมเมนต์ให้นะคะพี่น้องคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ให้วิธีการสั่งซื้อ ไปซื้อในเพจเพิ่น ช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะพี่น้องคะ มีโปรโมชั่น มีแจก มีลดราคา หลายอย่างค่ะพี่น้องคะ เข้าไปเบิ่งในนั้นนะคะ หมู่เจ้าค่ะ ผู้ใดอยากได้ไปกินยามไปเที่ยวกัน ต้อนรับหน้าหนาว ลมหนาวมา อยากกินฮ้อนๆ กันนี่เลยค่ะพี่น้องคะ น้ำซุปแจ่วฮ้อนแก้วใจนะคะ เอาซื้อไปไว้จักโหลค่ะพี่น้อง กินนำกันในวันปีใหม่ ในเทศกาลต่างๆ นะคะ ที่ไปแล้วพี่น้องคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนทุกๆ ช่องทางนะคะ พี่น้องคะ ไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฮ้อนพี่น้อง สิไปกินต่ออยู่เด้อ เด้อ